สำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการรับเงินฟรี TrueMoney Wallet นะครับจากการเล่นเกมฟรีบนมือถือนะครับโดยที่เราไม่ต้องลงทุนสักบาทเดียวนะครับผมเดี๋ยวจะสอนว่าต้องทำแบบไหนอย่างไรในคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับไปดูขั้นตอนวิธีการทำเงินกันเลยนะครับว่าต้องทำแบบไหนอย่างไรนะครับครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการทำเงินฟรี TrueMoney Wallet นะครับจากการเล่นเกมนั่นเองนะครับทำแบบไหนอย่างไรเดี๋ยวจะทำการถอนเงินให้ดูในคลิปนี้ด้วยนะครับเริ่มตั้งแต่ขั้นตอนที่หนึ่งจนถึงขั้นตอนสุดท้ายเลยฝากกดไลค์กดติดตามนะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปหากใครสนใจนะครับค่อยไปดาวน์โหลดมาลองเล่นกันดูได้นะครับดูได้ในคลิปนี้เลยขั้นตอนแรกนะครับเราจะต้องดาวน์โหลดแอปกันก่อนนะครับผมสำหรับตัวแอปเนี่ยดาวน์โหลดได้ฟรีบนมือถือ Android เท่านั้นนะครับวิธีการดาวน์โหลดก็ง่ายๆเลยนะครับเข้ามาในส่วนของ Google Play Store นะครับแล้วก็ทำการพิมพ์ชื่อดาวน์โหลดตามด้านซ้ายมือผมจะขึ้นชื่อแอปไว้ให้นะสำหรับแอปที่ผมใช้ในการทำเงิน TrueMoney Wallet แล้วก็จะทำการถอนเงินให้ดูในคลิปนี้นะครับก็เป็นแอปนี้เลยนะครับมีชื่อว่า Farm Match นะครับใครที่ต้องการดาวน์โหลดนะครับพิมพ์ชื่อตามนี้ได้เลยในการดาวน์โหลดติดตั้งลงในเครื่องนะครับการดาวน์โหลดจะดาวน์โหลดได้แค่มือถือ Android นะทุกคน iPhone เนี่ยไม่สามารถดาวน์โหลดแอปนี้ได้ใครที่ยังไม่เคยดาวน์โหลดก็พิมพ์ชื่อตามนี้เลยในส่วนของวิธีการสมัครนะครับจะอยู่ที่คอมเมนต์ปักหมุดนะครับสามารถกดเข้าไปดูวิธีการสมัครได้เลยนะครับแอปนี้นะครับจะเชิญเพื่อนหรือว่าไม่เชิญก็สามารถถอนได้สมัครได้ฟรีใช้งานได้ฟรีไม่มีการเติมเงินแล้วก็ไม่มีการเสียเงินใดๆทั้งสิ้นนะครับพอเราสมัครเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับให้เรามาดูที่เมนูด้านล่างนะครับในส่วนของเมนูเนี่ยมีทั้งหมดสี่เมนูนะครับเมนูที่หนึ่งเป็นการเช็คอินนะครับผมการเช็คอินนะครับเมื่อเราเข้าใช้ในการเข้าใช้งานในส่วนของตัวเกมนะครับหรือว่าตัวแอปเนี่ยเราสามารถกดเช็คอินต่อเนื่องได้นะครับรับสูงสุดถึง สองหมื่น บาทที่เป็นตั๋วเงินตรงนี้นะครับผมแล้วก็กดเช็คอินได้เลยต่อมาเมนูที่สองนะครับเมนูที่สองตรงนี้จะเป็นการลองเล่นเกมการลองเล่นเกมตรงนี้เราจะได้รับเงินต่อเกมเนี่ยสูงสุดถึงสิบบาทนะต่อหนึ่งเกมวิธีการเล่นก็กดได้รับตรงด้านหลังตรงนี้นะครับกดเข้าไปเล่นได้เลยในการเล่นเกมผมแนะนำอย่างหนึ่งก็คือให้เราเล่นเพื่อรับต่อเงินในเกมเท่านั้นของรางวัลหรือว่าเงินรางวัลที่เขาแจ้งเตือนขึ้นมาระหว่างการเล่นตรงนี้นะครับก็ไม่สนับสนุนและก็ไม่แนะนำให้เรากดรับนะครับให้เราทำการกากบาทปิดไปเลยนะครับให้เราเล่นเพื่อรับเงินในเกมเท่านั้นนะเพราะว่าถ้าหากว่าเราแสดงความยินดีหรือว่าเราในการรับเนี่ยมันจะเด้งเข้าในส่วนของ Google นะครับเพื่อที่จะเข้าหน้าเว็บที่มันจะชวนให้เราไปเสียเงินนะอันนี้ก็ลองเล่นดูก่อนนะครับอ่ะตรงนี้เราลองเล่นดูก่อนนะครับผมอันนี้ไม่ได้บังคับนะก็ตามความสะดวกนะครับต่อมานะครับเมนูที่สามจะเป็นในส่วนของระบบการแนะนำหรือว่าการเชิญเพื่อนการเชิญเพื่อนทุกคนสามารถทำได้สิทธิ์การเชิญเท่ากันนะครับกดเชิญทันทีตรงนี้ปุ๊บแล้วก็จะมีลิงก์ข้อความขึ้นมาเราสามารถกดคัดลอกเนื้อหาตรงนี้เนี่ยไปโพสต์ไปแชร์ไปโปรโมทไปแนะนำต่อได้เลยทุกช่องทางนะครับขึ้นอยู่กับความถนัดความสามารถของเพื่อนๆได้เลยตรงนี้ไม่ได้บังคับในส่วนของการแนะนำหรือว่าเชิญเพื่อนนะครับซึ่งการเชิญเนี่ยทุกคนสามารถไปทำต่อได้เงินรางวัลที่เราจะได้รับจากการเชิญยี่สิบสองบาทต่อหนึ่งคน กฎของการรับรางวัลนะครับมีทั้งหมดตามนี้เลยนะครับเราก็สามารถไปเชิญต่อได้สำหรับคนที่เชิญเพื่อนนะครับเราสามารถถอนเงินรางวัลจากการเชิญเพื่อนตรงนี้ได้นะกดถอนเงินตรงนี้มันก็จะขึ้นยอดเงินขึ้นมาตรงนี้ที่เราได้รับมาหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทในการถอนสิบบาทถึง หนึ่งพันห้าร้อย บาทเราสามารถเลือกถอนได้เลยผมมีหนึ่งร้อยเก้าสิบผมก็จะเลือกเป็นหนึ่งร้อยนะครับกดไปถอนนะแล้วก็ใส่เบอร์ wallet ในการรับเงินกดติ๊กถูกเป็น wallet ก่อนนะครับแล้วก็ใส่เบอร์ wallet นะถ้าใครเคยถอนแล้วเนี่ยมันจะขึ้นเบอร์ wallet ไว้ให้เรานะครับการถอนเงินเรียบร้อยนะครับกดรับทราบนะโอเคเหลือร้อยอ่าเหลือเก้าสิบบาทจากร้อยหนึ่งนะครับนี่ครับก็ถอนไปหนึ่งร้อยบาทนะครับในวันที่สามเดือนสิบนะก่อนหน้านี้นะครับถอนไปสองร้อยในวันที่ยี่สิบเก้าเดือนเก้านะครับก็ได้รับเรียบร้อยแล้วนะครับหนึ่งร้อย หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยห้าสิบนะก็ถอนไปตามนี้ต่อมานะครับกลับมาที่หน้าหลักนะเมนูที่สี่นะครับภารกิจเงินสดมีสองภารกิจหนึ่งคือการลองเล่นเกมในเมนูที่สองนะครับแล้วก็การเชิญเพื่อนนะรับ หนึ่งพัน จะรวมให้เราที่ด้านบนขวามือตรงนี้นะครับผมอันนี้ผมทำภารกิจสำเร็จแล้วนะครับต่อมาการเล่นเกมนะครับตรงนี้เลยการเล่นเกมเนี่ยจะเป็นเกมจับคู่นะนี่ครับจับคู่รูปภาพที่เหมือนกันหรือว่าตัวสัตว์ที่เหมือนกันนะครับพอเราเล่นไปถึงปุ๊บผ่านด่านสำเร็จปุ๊บเนี่ยมันก็จะขึ้นตัวเงินขึ้นมาแบบนี้รับสูงสุดถึงห้าสิบบาทนะครับเราก็กดรับตอนนี้ได้เลยหรือจะรับเพียง ศูนย์จุดหนึ่ง ก็ได้นะครับประมาณนี้ในการเล่นแล้วก็รับตัวเงินตรงนี้ไปเรื่อยๆนะครับเก็บสะสมสำหรับสายคนที่ไม่ได้แนะนำเพื่อนนะหรือว่าไม่ได้เชิญเพื่อนก็กดทำตรงนี้ได้บวกเงินสี่สิบบาทตรงนี้เราก็กดทำไปเก็บยอดเงินไปเรื่อยๆได้เลยนะครับนี่คือการเล่นเกมต่อมานะครับตรงเหรียญทองตรงนี้นะครับจากการทำนะครับเราจะได้รับทั้งตัวเงินเขียวแล้วก็คะแนนเหรียญทองคะแนนเหรียญทองสามารถถอนได้ที่ สามสิบถึงห้าร้อย บาทนะครับผมประมาณนี้เลยส่วนขวามือตรงนี้นะครับจะมีการหมุนวงล้อนะครับแล้วก็การดูโฆษณาหรือว่าวิดีโอการถอนเงินด้านบนขวามือนะครับโดยที่ไม่ต้องเชิญเพื่อนเนี่ยตรงนี้เลยกดเข้าไปการถอนเงินเนี่ยก็ตามระดับเลเวลตามเปอร์เซ็นต์ที่เรามีนะครับผมอยู่ที่เลเวลหนึ่งนะครับการถอนเงินก็จะ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ถ้าหากว่าเราเลเวลหนึ่งร้อยนะครับการถอนเงิน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้รับเงิน เก้าพัน บาทเลยนะครับตามระดับเลเวลตรงนี้ถ้าเราอยากจะถอนเงินที่มากขึ้นจากตัวเงินที่เรามีเราก็ดูระดับเลเวลตรงนี้นะครับว่าเราอยู่ที่ระดับเลเวลเท่าไหร่นะครับอย่างเช่นผมเลเวลหนึ่ง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เก้าพัน ก็จะเป็นเก้าสิบบาทกดถอนเงิน หนึ่งพัน จะเท่ากับสิบบาทนะครับกดถอนปุ๊บติ๊กถูกเป็น True Money Wallet แล้วก็ใส่เบอร์ Wallet ในการรับเงินการถอนเงินสำเร็จนะครับกดรับทราบนะมันแจ้งเตือนนะครับถ้าเราจะรับตัวเงินเนี่ยเราก็กดรับได้นะด้วยความยินดีนะครับผมยังไม่รับแล้วกันเรามาดูที่ด้านบนขวามือนะครับการถอนเงินตรงนี้นะครับผมถอนไปที่เก้าสิบบาทนะเก้าสิบบาทในเดือนสามนะครับรวมเป็นหนึ่งร้อยเก้าสิบนะในวันที่สามเดือนสิบ หนึ่งร้อยเก้าสิบบาทถอนไปสองที่นะครับก็อยู่ระหว่างการตรวจสอบยอดเงินนะครับวิธีการทำเงินและก็วิธีการถอนเงินประมาณนี้เลยใครสนใจก็ลองไปพิมพ์ชื่อดาวน์โหลดติดตั้งลองเข้าไปเล่นดูนะครับเล่นฟรีได้เงินจริงแน่นอนฝากกดไลค์กดติดตามเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับแอปนี้นะครับจะเชิญเพื่อนหรือว่าไม่เชิญก็สามารถถอนได้สมัครได้ฟรีใช้งานได้ฟรีไม่มีการเติมเงินแล้วก็ไม่มีการเสียเงินใดๆทั้งสิ้นนะครับพอเราสมัครเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับให้เรามาดูที่เมนูด้านล่างนะครับในส่วนของเมนูเนี่ยมีทั้งหมดสี่เมนูนะครับเมนูที่หนึ่งเป็นการเช็คอินนะครับผมการเช็คอินนะครับเมื่อเราเข้าใช้ในการเข้าใช้งานในส่วนของตัวเกมนะครับหรือว่าตัวแอปเนี่ยเราสามารถกดเช็คอินต่อเนื่องได้นะครับรับสูงสุดถึง สองหมื่น บาทที่เป็นตั๋วเงินตรงนี้นะครับผมแล้วก็กดเช็คอินได้เลย ต่อมาเมนูที่สองนะครับเมนูที่สองตรงนี้จะเป็นการลองเล่นเกม การลองเล่นเกมตรงนี้เราจะได้รับเงินต่อเกมเนี่ยสูงสุดถึงสิบ บาทนะต่อหนึ่งเกม วิธีการเล่นก็กดได้รับตรงด้านหลังตรงนี้นะครับกดเข้าไปเล่นได้เลย ในการเล่นเกมผมแนะนำอย่างหนึ่งก็คือให้เราเล่นเพื่อรับตั๋วเงินในเกมเท่านั้นของรางวัลหรือว่าเงินรางวัลที่เขาแจ้งเตือนขึ้นมาระหว่างการเล่นตรงนี้นะครับก็ไม่สนับสนุนและก็ไม่แนะนำให้เรากดรับนะครับให้เราทำการกากบาทปิดไปเลยนะครับให้เราเล่นเพื่อรับเงินในเกมเท่านั้นนะเพราะว่าถ้าหากว่าเราแสดงความยินดีหรือว่าเราในการรับเนี่ยมันจะเด้งเข้าในส่วนของ Google นะครับเพื่อที่จะเข้าหน้าเว็บที่มันจะชวนให้เราไปเสียเงินนะอันนี้ก็ลองเล่นดูก่อนนะครับอ่ะตรงนี้เราลองเล่นดูก่อนนะครับผมอันนี้ไม่ได้บังคับนะก็ตามความสะดวกนะครับต่อมานะครับเมนูที่สามจะเป็นในส่วนของระบบการแนะนำหรือว่าการเชิญเพื่อนการเชิญเพื่อนทุกคนสามารถทำได้สิทธิ์การเชิญเท่ากันนะครับกดเชิญทันทีตรงนี้ปุ๊บแล้วก็จะมีลิงก์ข้อความขึ้นมาเราสามารถกดคัดลอกเนื้อหาตรงนี้เนี่ยไปโพสต์ไปแชร์ไปโปรโมทไปแนะนำต่อได้เลยทุกช่องทางนะครับขึ้นอยู่กับความถนัดความสามารถของเพื่อนๆได้เลยตรงนี้ไม่ได้บังคับในส่วนของการแนะนำหรือว่าเชิญเพื่อนนะครับซึ่งการเชิญเนี่ยทุกคนสามารถไปทำต่อได้เงินรางวัลที่เราจะได้รับจากการเชิญยี่สิบสองบาทต่อหนึ่งคนกฎของการรับรางวัลนะครับมีทั้งหมดตามนี้เลยนะครับเราก็สามารถไปเชิญต่อได้สำหรับคนที่เชิญเพื่อนนะครับเราสามารถถอนเงินรางวัลจากการเชิญเพื่อนตรงนี้ได้นะกดถอนเงินตรงนี้มันก็จะขึ้นยอดเงินขึ้นมาตรงนี้ที่เราได้รับมาหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทในการถอนสิบบาทถึง หนึ่งพันห้าร้อย บาทเราสามารถเลือกถอนได้เลยผมมีหนึ่งร้อยเก้าสิบผมก็จะเลือกเป็นหนึ่งร้อยนะครับกดไปถอนนะแล้วก็ใส่เบอร์ wallet ในการรับเงินกดติ๊กถูกเป็น wallet ก่อนนะครับแล้วก็ใส่เบอร์ wallet นะถ้าใครเคยถอนแล้วเนี่ยมันจะขึ้นเบอร์ wallet ไว้ให้เรานะครับการถอนเงินเรียบร้อยนะครับกดรับทราบนะโอเคเหลือร้อยอ่าเหลือเก้าสิบบาทจากร้อยหนึ่งนะครับนี่ครับก็ถอนไปหนึ่งร้อยบาทนะครับในวันที่สามเดือนสิบนะก่อนหน้านี้นะครับถอนไปสองร้อยในวันที่ยี่สิบเก้าเดือนเก้านะครับก็ได้รับเรียบร้อยแล้วนะครับหนึ่งร้อย หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยห้าสิบนะก็ถอนไปตามนี้ต่อมานะครับกลับมาที่หน้าหลักนะเมนูที่สี่นะครับภารกิจเงินสดมีสองภารกิจหนึ่งคือการลองเล่นเกมในเมนูที่สองนะครับแล้วก็การเชิญเพื่อนนะรับ หนึ่งพัน จะรวมให้เราที่ด้านบนขวามือตรงนี้นะครับผมอันนี้ผมทำภารกิจสำเร็จแล้วนะครับต่อมาการเล่นเกมนะครับตรงนี้เลยการเล่นเกมเนี่ยจะเป็นเกมจับคู่นะนี่ครับจับคู่รูปภาพที่เหมือนกันหรือว่าตัวสัตว์ที่เหมือนกันนะครับพอเราเล่นไปถึงปุ๊บผ่านด่านสำเร็จปุ๊บเนี่ยมันก็จะขึ้นตัวเงินขึ้นมาแบบนี้รับสูงสุดถึงห้าสิบบาทนะครับเราก็กดรับตอนนี้ได้เลยหรือจะรับเพียง ศูนย์จุดหนึ่ง ก็ได้นะครับประมาณนี้ในการเล่นแล้วก็รับตัวเงินตรงนี้ไปเรื่อยๆนะครับเก็บสะสมสลับสายคนที่ไม่ได้แนะนำเพื่อนนะหรือว่าไม่ได้เชิญเพื่อนก็กดทำตรงนี้ได้บวกเงินสี่สิบบาทตรงนี้แล้วก็กดทำไปเก็บยอดเงินไปเรื่อยๆได้เลยนะครับนี่คือการเล่นเกมต่อมานะครับตรงเหรียญทองตรงนี้นะครับจากการทำนะครับเราจะได้รับทั้งตัวเงินเขียวแล้วก็คะแนนเหรียญทองคะแนนเหรียญทองสามารถถอนได้ที่ สามสิบถึงห้าร้อย บาทนะครับผมประมาณนี้เลยส่วนขวามือตรงนี้นะครับจะมีการหมุนวงล้อนะครับแล้วก็การดูโฆษณาหรือว่าวิดีโอการถอนเงินด้านบนขวามือนะครับโดยที่ไม่ต้องเชิญเพื่อนเนี่ยตรงนี้เลยกดเข้าไปการถอนเงินเนี่ยก็ตามระดับเลเวลตามเปอร์เซ็นต์ที่เรามีนะครับผมอยู่ที่เลเวลหนึ่งนะครับการถอนเงินก็จะ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ถ้าหากว่าเราเลเวลหนึ่งร้อยนะครับการถอนเงิน หนึ่ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้รับเงิน เก้าพัน บาทเลยนะครับตามระดับเลเวลตรงนี้ถ้าเราอยากจะถอนเงินที่มากขึ้นจากตัวเงินที่เรามีเราก็ดูระดับเลเวลตรงนี้นะครับว่าเราอยู่ที่ระดับเลเวลเท่าไหร่นะครับอย่างเช่นผมเลเวลหนึ่ง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เก้าพัน ก็จะเป็น เก้าสิบ บาท กดถอนเงิน หนึ่งพัน จะเท่ากับ สิบ บาทนะครับกดถอนปุ๊บติ๊กถูกเป็น True Money Wallet แล้วก็ใส่เบอร์ Wallet ในการรับเงิน การถอนเงินสำเร็จนะครับกดรับทราบนะมันแจ้งเตือนนะครับถ้าเราจะรับตัวเงินเนี่ยเราก็กดรับได้นะด้วยความยินดีนะครับผมยังไม่รับแล้วกันเรามาดูที่ด้านบนขวามือนะครับการถอนเงินตรงนี้นะครับผมถอนไปที่ เก้าสิบ บาทนะเก้าสิบ บาทในเดือนสามนะครับรวมเป็น หนึ่งร้อยเก้าสิบนะในวันที่สามเดือนสิบ หนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทถอนไปสองที่นะครับก็อยู่ระหว่างการตรวจสอบยอดเงินนะครับวิธีการทำเงินและก็วิธีการถอนเงินประมาณนี้เลยใครสนใจก็ลองไปพิมพ์ชื่อดาวน์โหลดติดตั้งลองเข้าไปเล่นดูนะครับเล่นฟรีได้เงินจริงแน่นอนฝากกดไลค์กดติดตามเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ